ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันจนชิน อย่างแอร์เย็นๆ อินเทอร์เน็ตที่ขาดไม่ได้ หรือว่าเตาไมโครเวฟในครัว ถ้าผมบอกว่าทั้งหมดนี้มีจุดกำเนิดมาจากสนามรบ จากความขัดแย้งระดับโลก จะเชื่อกันไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยแคะแกะเกากันครับ เรื่องของเทคโนโลยีสองทาง คือนวัตกรรมที่เกิดในค่ายทหาร แต่กลับมาเปลี่ยนโลกของพลเรือน แล้วในทางกลับกันของเล่นไฮเทคของพลเรือน ก็กลายเป็นอาวุธสำคัญในสนามรบได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเส้นทางที่แบบคาดไม่ถึงเลยของนวัตกรรม ซึ่งเราจะค่อยๆเดินทางย้อนรอยไปด้วยการผ่าน 5 ยุคสมัยสำคัญเลยนะคะ ตั้งแต่การพยายามพิชิตความเย็นในยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้า วิศวกรรมการทำลายล้าง ที่พัฒนาจากเครื่องยิงหินสู่รถถังคันแรก สงครามข้อมูลลับที่ให้กำเนิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็พวกโครงสร้างพื้นฐานที่เรามองไม่เห็นอย่างอินเทอร์เน็ตกับ GPS และสุดท้ายเลยค่ะ คือสมรภูมิแห่งอนาคต ที่โดรนราคาหลักหมื่นอาจจะล้มรถถังราคาหลายร้อยล้านได้เลยค่ะ
โห ฟังดูน่าสนุกมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นที่สุดเลยดีกว่า คือการทำให้ของมันเย็น ย้อนไปไกลถึงปี 1805 เลยนะครับ มีนักธุรกิจคนหนึ่งชื่อเฟรเดริก ทิวดอร์เขาเกิดไอเดียที่คนสมัยนั้นบอกว่า บ้ามาก คือการตัดน้ำแข็งจากทะเลสาบที่หนาวจัดในนิวอิงแลนด์แล้วส่งไปขายในเขตร้อนอย่างทะเลแคริบเบียน
ซึ่งคำถามคือ เขาทำได้ยังไงในยุคที่ไม่มีตู้เย็น
นี่คือจุดที่น่าทึ่งมากค่ะ เขาใช้วิธีที่ฉลาดมาก คือเอาขี้เลื่อย ซึ่งตอนนั้นเป็นแค่ขยะจากโรงเลื่อยไม้ มาใช้เป็นฉนวนกันความร้อนที่สมบูรณ์แบบเลยสำหรับห่อก้อนน้ำแข็งระหว่างขนส่งทางเรือ แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เขายังสร้างเครื่องถ่ายน้ำแข็งที่ใช้ม้าลาก เพื่อตัดน้ำแข็งให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเท่า ๆกัน จะได้ขนส่งง่าย ไปจนถึงการสร้างไอซ์เฮาส์หรือโรงเก็บน้ำแข็งผนังสองชั้น ในที่ไกลสุดๆ อย่างเมืองเจียนไนในอินเดียเลยค่ะ
แต่ผมได้ยินมาว่าช่วงแรกนี่ เจ๊งไม่เป็นท่าเลยนะครับ ถึงขั้นติดคุกเลย
จริงค่ะ เพราะว่าคนในเขตร้อนเขาไม่เข้าใจว่าจะซื้อน้ำแข็งไปทำอะไร มันละลายได้ เขาเลยต้องสร้าง demand ขึ้นมาเองเลย ด้วยการเอาน้ำแข็งไปแจกฟรีตามบาร์ สอนบาร์เทนเดอร์ทำเครื่องดื่มเย็นๆ สอนคนทำไอศครีม
ถูกต้องค่ะ พอเขาทำให้คนรู้จักคุณค่าของความเย็นได้ ธุรกิจของเขาก็ระเบิดเลย มันกลายเป็นต้นกำเนิดของอุตสาหกรรม cold chain หรือการขนส่งแบบควบคุมความเย็น ที่ทุกวันนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลก แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือทิวดอร์ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความเย็นสามารถเป็นสินค้าได้ ซึ่งมันปูทางไปสู่ก้าวต่อไปที่สำคัญกว่า นั่นคือการสร้างความเย็นขึ้นมาเอง
และก้าวนั้นก็มาถึงในปี 1902 โดยวิศวกรหนุ่มวัยแค่ 25 ปี ชื่อ Willis Carrier แต่ที่พีคคือโจทย์แรกที่เขาได้รับ ไม่ใช่การทำให้คนเย็นสบายนะครับ แต่เป็นการแก้ปัญหาให้โรงพิมพ์ที่บรุกลิน คือความชื้นในอากาศมันสูงมากจนกระดาษยืดยืดหดหดๆทำให้พิมพ์สีออกมาแล้วเหลื่อมกัน
ใช่เลยค่ะ เขาเลยสร้างเครื่องจักรที่ไม่ได้แค่ทำความเย็น แต่ควบคุมความชื้นได้ด้วย ซึ่งไอเดียนี้แหละค่ะ กลายเป็นรากฐานของสูตรทางวิศวกรรมที่เรียกว่า rational psychrometric formulas แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของแอร์เราที่ใช้กันทุกวันนี้ แต่เรื่องมันพลิกผันตอนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยแหละค่ะ ที่แอร์เปลี่ยนสถานะจากของฟุ่มเฟือยกลายเป็นยุทโธปกรณ์สำคัญ
เดี๋ยวสิครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่คงนึกไม่ถึงว่าแอร์จะกลายเป็นอาวุธได้ มันฟังดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเลย อะไรคือจุดเชื่อมที่ทำให้กองทัพมองเห็นศักยภาพของมันครับ
มันคือความสามารถในการควบคุมสภาพแวดล้อมให้แม่นยำสูงสุดค่ะ กองทัพนำไปใช้หลากหลายมาก ตั้งแต่ในโรงงานผลิตระเบิดที่ต้องคุมความชื้นเป๊ะๆ เพื่อป้องกันการลุกไหม้ ในโรงงานผลิตเลนส์สำหรับกล้องสอดแนมที่ต้องการความเที่ยงตรงสูง ใช้ทำตู้แช่แข็งเพื่อเก็บยาแล้วก็เลือดส่งไปแนวรบ หรือแม้แต่สร้างห้องจำลองสภาวะการบินที่ความสูงมากๆ ให้นักบินได้ฝึกซ้อม พอสงครามจบลงเทคโนโลยีที่ถูกเร่งพัฒนาแบบก้าวกระโดดนี้ ก็ถูก spin-off กลับสู่ภาคพลเรือน
น่าทึ่งนะครับ แสดงว่านวัตกรรมที่แก้ปัญหาเฉพาะจุดมาก ๆ อย่างหมึกพิมพ์ไม่ตรงตำแหน่งพอถูกโยนเข้าไปในสนามรบ มันถูกเร่งสเกลจนกลายเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโฉมหน้าสังคมได้เลย โดยเฉพาะการทำให้เมืองในเขตร้อนของอเมริกาอย่างแอริโซนาหรือฟลอริดาเติบโตขึ้นมหาศาล
ถูกต้องค่ะ มันเปลี่ยนสมดุลทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศไปเลย
พลังในการควบคุมสภาพแวดล้อมนี่เองที่เปลี่ยนโฉมสังคม แต่ในขณะเดียวกัน วิศวกรรมอีกแขนงหนึ่งก็กำลังมุ่งไปในทางตรงกันข้ามเลย คือการสร้างพลังทำลายล้างให้สมบูรณ์แบบที่สุด ย้อนไปในยุคกลาง อาวุธล้อมเมืองที่ถือเป็นสุดยอดของยุคนั้นก็คือเทรบูเชตหรือเครื่องยิงหินขนาดมหึมา
ค่ะ เทรบูเชตนี่ไม่ใช่แค่เครื่องยิงหินธรรมดาธรรมดา มันคือความมหัศจรรย์ทางฟิสิกส์เลย
แต่ถ้ามองอีกมุม มันก็เป็นแค่เครื่องยิงหินที่ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าครับ อะไรคือความก้าวหน้าทางวิศวกรรมจริง ๆ ที่ทำให้มันแตกต่างจากหนังสติ๊กยักษ์ทั่ว ๆ ไป
คำถามดีมากค่ะ จุดที่มันพลิกเกมจริง ๆ มีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกคือ คานดีดที่ออกแบบให้แขนด้านที่เหวี่ยงยาวกว่าด้านตุ้มถ่วงหลายเท่า เพื่อสร้างความเร็วปลายสูงสุด 2 คือสลิงที่ปลายแขน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนนักขว้างจักรที่หมุนตัวก่อนปล่อย มันช่วยสะสมและปลดปล่อยพลังงานจลน์ได้มากกว่าแขนทื่อๆ และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดคือ ตุ้มถ่วงแบบบานพับค่ะ เครื่องยิงแบบเก่าตุ้มถ่วงจะติดตายตัว แต่ของเทรบูเชตมันมีบานพับทำให้ตุ้มถ่วงตกลงมาเป็นเส้นตรง ดึงพลังงานศักย์ออกมาได้เกือบ100%แล้วก็แม่นยำกว่ามาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือรายละเอียดเล็กน้อยน้อยๆ ทางวิศวกรรมที่สร้างความแตกต่างมหาศาล ซึ่งวิศวกรรมเชิงกลแบบนี้ก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนมาถึงทางตันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ทุกฝ่ายขุดสนามเพลาะแล้วก็ยิงกันไปมา ไม่มีใครบุกได้เลย
ใช่ค่ะ มันคือภาวะที่เรียกว่าสงครามสนามเพลาะ Trench Warfare ที่ทำให้วินสตันเชอร์ชิลซึ่งตอนนั้นดูแลกองทัพเรืออยู่ เกิดแนวคิดเรื่องเรือบก หรือ landship ขึ้นมา เขาต้องการยานพาหนะหุ้มเกราะที่สามารถตะลุยข้ามสนามเพลาะและลวดหนามไปได้
และผลลัพธ์ก็คือเจ้า Little Willie รถถังต้นแบบคันแรกของโลกในปี 1915 ซึ่งถ้าดูสเปคตอนนี้ก็คงต้องบอกว่าน่าเอ็นดูนะครับ เครื่องยนต์ 105 แรงม้า หนัก 16.5 ตัน วิ่งได้เร็วสุดแค่ 5-6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมเกราะก็เป็นแค่แผ่นเหล็กธรรมดา ตีนตะขาบก็หลุดง่าย ไม่มีโช้คอัพอีกต่างหาก
ถึงแม้ Little Willie จะเป็นต้นแบบที่ล้มเหลว แต่มันคือเครื่องพิสูจน์แนวคิดที่สำคัญที่สุดค่ะ นั่นคือการรวมเอา 3 สิ่งที่ไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน คือเกราะ เครื่องยนต์ และตีนตะขาบ มาไว้ในยานพาหนะเดียว ซึ่งบทเรียนจากความล้มเหลวของมันนี่แหละ ที่นำไปสู่การพัฒนารถถังรุ่น Mark I ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หรือรอมบอย ที่เราคุ้นตากันในหนังสงครามโลก รูปทรงนั้นออกแบบมาเพื่อการข้ามสนามเพลาะโดยเฉพาะเลย
และเทคโนโลยีตีนตะขาบก็กลายเป็นอีกหนึ่ง spin-off ที่สำคัญ ที่ทุกวันนี้กลายเป็นหัวใจของรถแบ็คโฮรถปราบดินในอุตสาหกรรมก่อสร้างทั่วโลกไปแล้ว
ชัดเจนมากค่ะ สงครามไม่ได้ขับเคลื่อนแค่การทำลายล้าง แต่ยังเป็นเหมือนเตาหลอมที่เร่งปฏิกิริยาทางวิศวกรรมด้วย
ซึ่งพอสงครามเปลี่ยนรูปแบบจากการรบซึ่งซึ่งหน้ามาเป็นการรบด้านข้อมูล นวัตกรรมที่เกิดขึ้นก็เปลี่ยนโลกไปอีกครั้ง ผมกำลังพูดถึงเครื่องเข้ารหัส Enigma ของเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่มีความซับซ้อนจากระบบโรเตอร์กับแผงปลั๊กสร้างรหัสได้เป็นล้านล้านรูปแบบ
แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Enigma คือ แม้จะซับซ้อนแค่ไหน มันก็มีจุดอ่อนทางวิศวกรรมที่สวยงามและร้ายกาจที่สุดอยู่จุดหนึ่งค่ะ มันคือชิ้นส่วนที่เรียกว่า reflector ที่ทำหน้าที่สะท้อนสัญญาณกลับผ่านวงจรโรเตอร์อีกครั้ง โดยการออกแบบนี้มันการันตีว่าตัวอักษรหนึ่งตัวจะไม่มีทางถูกเข้ารหัสเป็นตัวมันเองได้เลย
หมายความว่าถ้าพิมพ์ตัว A รหัสที่ออกมาจะไม่มีทางเป็น A ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และจุดนี้เองที่อลันทูริงใช้เป็นกุญแจสำคัญในการถอดรหัส เขาสามารถตัดความเป็นไปได้ที่ไม่จำเป็นทิ้งไปได้มหาศาล จากการสังเกตจุดอ่อนเล็กๆ นี้ค่ะ
และเพื่อต่อกรกับ Enigma ทัวริงกับทีมที่ Bletchley Park ก็เลยสร้างเครื่อง Bombe
ที่จำลองการทำงานของ Enigma หลาย ๆ เครื่องพร้อมกัน แต่พอเยอรมนีอัปเกรดไปใช้รหัสลอเรนซ์ที่ซับซ้อนกว่าสำหรับกองบัญชาการระดับสูง อังกฤษก็ต้องยกระดับเกมขึ้นไปอีก โดยการสร้างโคโลซัสในปี 1943
และเจ้าโคโลซัสนี่แหละค่ะ คือตัวเปลี่ยนเกมของประวัติศาสตร์เทคโนโลยีโลก เพราะมันคือคอมพิวเตอร์ดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรกของโลกที่สามารถโปรแกรมได้ มันใช้หลอดสุญญากาศถึง 2,400 หลอดในการประมวลผลด้วยตรรกะแบบบูลีน การทำงานที่เบลสลีย์พาร์คไม่เพียงแต่ช่วยย่นระยะเวลาสงครามลงไปได้ถึง 2 ปี แต่ยังเป็นรากฐานโดยตรงของสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ และปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบันนี้เลยค่ะ
จากสงครามโลกก็ขยับมาสู่ยุคสงครามเย็น ที่ให้กำเนิดโครงสร้างพื้นฐานที่เราขาดไม่ได้เลยในวันนี้ อย่างแรกคืออินเทอร์เน็ต ซึ่งน่าตกใจมากที่จุดเริ่มต้นมันมาจากความกลัวสงครามนิวเคลียร์ ไอเดียของพอลบอแรนในยุค 60 คือจะสร้างเครือข่ายสื่อสารที่ฆ่าไม่ตายได้ยังไง
ใช่ค่ะ เขาต้องการเครือข่ายที่ทนทานต่อการโจมตีด้วยระเบิดนิวเคลียร์ให้ได้ แนวคิดหลักของเขาก็คือ Packet Switching หรือการย่อยข้อมูลเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่เรียกว่า Packet แล้วส่งกระจายไปในเครือข่ายที่ไม่มีศูนย์กลาง หรือที่เรียกว่า Distributed Network ถ้าเส้นทางไหนถูกทำลาย แพ็กเกจมันก็จะวิ่งหาเส้นทางอื่นเพื่อไปถึงปลายทางให้ได้เอง
เหมือนฝูงมดที่ถ้ามีตัวไหนตายไปตัวที่เหลือก็ยังหาทางกลับรังได้อยู่ดี
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้ถูกนำไปสร้างเป็นเครือข่าย ARPANET ของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ และต่อมาก็พัฒนาเป็นโปรโตคอล TCP/IP ที่เป็นกระดูกสันหลังของอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ ความเสถียรของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ จึงเป็นผลพลอยได้โดยตรงจากยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศในยุคนั้น
อีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานสำคัญจากยุคเดียวกันก็คือ GPS ครับ เริ่มต้นง่ายๆเลยก็คือกองทัพสหรัฐอยากรู้ตำแหน่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์กับขีปนาวุธของตัวเองให้แม่น
และเทคโนโลยีที่ทำให้มันเป็นไปได้ก็คือ นาฬิกาอะตอมที่มีความแม่นยำสูงมากๆ การติดตั้งนาฬิกาพวกนี้ไว้บนดาวเทียมแต่ละดวงทำให้เราคำนวณตำแหน่งจากเวลาที่สัญญาณเดินทางมาถึงตัวรับ ได้คลาดเคลื่อนน้อยมาก ระดับนาโนวินาที แต่เดิมมันเป็นเทคโนโลยีทางการทหารล้วนๆค่ะ จนกระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
เหตุการณ์เครื่องบิน KAL 007 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในปี 1983 เครื่องบินโดยสารของเกาหลีใต้ KAL 007 บินหลงเข้าไปในน่านฟ้าของโซเวียต แล้วก็ถูกยิงตก ทำให้ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนตัดสินใจประกาศเปิดให้พลเรือนทั่วโลก สามารถใช้สัญญาณ GPS ได้ฟรี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าแบบนี้ขึ้นอีก
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ก็น่าคิดนะครับว่าโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งกลายเป็นของขวัญด้านความปลอดภัยให้กับคนทั้งโลกไปเลย ทุกวันนี้เวลาเราเปิด Google Maps คงไม่มีใครนึกว่ามันมีที่มาจากเหตุการณ์แบบนี้
จริงค่ะ และเทคโนโลยีชิ้นสุดท้ายในยุคนี้เกิดจากความบังเอิญล้วนๆเลย คือเตาไมโครเวฟ
อ๋อ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินมา วิศวกรชื่อเพอร์ซี่สเปนเซอร์ในปี
1945 เขากำลังทำงานกับเครื่องส่งสัญญาณเรดาร์ที่เรียกว่า Magnetron แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่าช็อกโกแลตในกระเป๋าเสื้อมันละลายเอง
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตัวเรดาร์เองก็เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างลับๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อใช้ตรวจจับเครื่องบินข้าศึก พอสเปนเซอร์ค้นพบคุณสมบัติใหม่โดยบังเอิญ บริษัทของเขาก็เลยสร้างเตาไมโครเวฟเครื่องแรกของโลกขึ้นมาในปี 1947 ชื่อว่า Radarange ค่ะ
แต่ขนาดของมันนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สูงเกือบ 2 เมตร หนัก 340 กิโลกรัม แถมต้องใช้น้ำหล่อเย็นอีกต่างหาก คงจะเอามาตั้งในครัวไม่ไหวแน่
ใช่ค่ะ กว่าจะย่อส่วนลงมาเป็นเครื่องใช้ในบ้านที่เราคุ้นเคยกัน ก็ใช้เวลาอีกหลายสิบปีเลยทีเดียว
มาถึงยุคปัจจุบันและอนาคตกันบ้างครับ เทคโนโลยีอย่างโดรนหรือ UAV นี่เปลี่ยนพลวัตในสนามรบไปเลย เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าโดรนถ่ายวิดีโอเล่น ๆ ที่เราซื้อกันได้หลักหมื่น สามารถไปป่วนรถถังราคาหลายร้อยล้านได้เลยเหรอครับ สมดุลอำนาจในสนามรบมันเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเปลี่ยนไปขนาดนั้นจริง ๆ ค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการ spin in technology ที่เทคโนโลยีพลเรือนราคาถูก ถูกนำมาประยุกต์ใช้ทางการทหารจนสร้างความได้เปรียบแบบไม่สมมาตรหรือ asymmetric advantage ขึ้นมา แต่ในทางกลับกัน เทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อการทหารก็ถูก spin off กลับมาให้เราใช้เหมือนกัน เช่น เทคโนโลยีรู้จำเป้าหมายในสนามรบ ก็ถูกดัดแปลงมาใช้ในการเกษตรแม่นยำ บินดูว่าพืชตรงไหนสุขภาพไม่ดี หรือการวิจัยเรื่องการบินเป็นฝูงของโดรนทหารก็กำลังจะถูกนำมาใช้ในระบบกู้ภัยและโลจิสติกส์
นอกเหนือจากสมรภูมิทางอากาศ ก็ยังมีสมรภูมิที่มองไม่เห็นอย่างสงครามไซเบอร์ ซึ่งมีจุดเปลี่ยนสำคัญในปี 2010 จากมัลแวร์ที่ชื่อ Stuxnet
ถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ Stuxnet ก็เหมือนกับการทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกในโลกไซเบอร์เลยค่ะ มันเปลี่ยนนิยามของอาวุธไปตลอดกาล จากที่เป็นวัตถุทางกายภาพกลายเป็นบรรทัดของโค้ดคอมพิวเตอร์ เป้าหมายของมันคือการทำลายเครื่องหมุนเหวี่ยงเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของอิหร่าน โดยเข้าไปควบคุมระบบอุตสาหกรรมโดยตรง
จากแล็ปท็อปที่อยู่คนละซีกโลกเลยสิครับ
น่ากลัว แต่ก็เป็นความจริงค่ะ Stuxnet ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่ามันทำได้ และนี่คือสมรภูมิใหม่ที่เราทุกคนต้องเผชิญ
และพรมแดนใหม่ล่าสุดของการแข่งขันทางทหารตอนนี้ ก็คือ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือ Hypersonic ที่เร็วกว่าเสียง 5 เท่าขึ้นไป ซึ่งปัญหาหลักของมันคือ วิกฤตความร้อนจากแรงเสียดทานกับอากาศ
ใช่ค่ะ ความร้อนมันสูงระดับที่โลหะทั่วไปจะละลายได้เลย ซึ่งการวิจัยทางทหารเพื่อแก้ปัญหานี้กำลังผลักดันนวัตกรรมด้านวัสดุศาสตร์อย่างก้าวกระโดด เช่นการพัฒนาวัสดุผสมเซรามิกที่ทนความร้อนได้สูงกว่า 2,000 องศาเซลเซียส ซึ่งในอนาคตเทคโนโลยีพวกนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นรากฐานของเครื่องบินโดยสารไฮเปอร์โซนิกที่อาจลดเวลาเดินทางข้ามทวีปเหลือแค่ไม่กี่สิบนาที
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา ดูเหมือนว่าจะมีเส้นด้ายบางๆ ร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดไว้อยู่นะครับ นั่นคือคำว่า ความจำเป็น ไม่ว่าจะเพื่อความสะดวกสบายเล็กๆ น้อยๆ หรือเพื่อความอยู่รอดในสนามรบ
ถูกต้องเลยค่ะ และเรายังเห็นอีกว่า นวัตกรรมที่เกิดจากสภาวะสุดขั้ว เช่น ความร้อนจัดหรือความเร็วสูงในสนามรบ มักจะมีประสิทธิภาพสูงมาก เมื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ภาครัฐเองก็มักจะทำหน้าที่เป็นนักลงทุนรายแรก ในเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงสูงเกินกว่าที่เอกชนจะกล้ารับไว้ และท้ายที่สุด การได้ครอบครองมาตรฐานทางเทคโนโลยีอย่าง GPS ก็ไม่ต่างจากการครอบครองอำนาจนำของโลกไกลๆ
ซึ่งในอนาคต เทคโนโลยีอย่างปัญญาประดิษฐ์ หรือ quantum computing จะยิ่งทำให้เส้นแบ่งระหว่างอาวุธกับเครื่องมือ มันจางลงไปอีกนะครับ ความท้าทายคงอยู่ที่การวางกรอบกติการะหว่างประเทศ เพื่อควบคุมเทคโนโลยีเหล่านี้
ประเด็นนี้ทิ้งคำถามที่สำคัญไว้ให้เราคิดต่อเลยค่ะ ว่าชัยชนะที่แท้จริงในอนาคตอาจไม่ใช่แค่การมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า แต่คือการรู้วิธีปรับเปลี่ยนดาบให้กลายเป็นผานไถ เพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติอย่างยั่งยืน การสร้างสรรค์กับการทำลายล้างอาจเป็นเพียงนวัตกรรมเดียวกันที่ถูกมองจากคนละมุมคำถามคือ เราจะสร้างสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ได้อย่างไรในโลกที่เส้นแบ่งมันพร่าเลือนลงทุกที